ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันกับเกมโยกังอีกแล้ว วันนี้เรา มาทำอะไรกันที่โซยังครับโซยัง ก็มีกิจกรรมนะครับ กิจกรรม เหรียญส่องประกายของโซยังนะครับ ก็กิจระยะเวลากิจกรรมก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ หลังเปิดเซิร์ฟปรับปรุงนะครับ สำหรับเงื่อนไขของภารกิจก็ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบเก้าจะไม่สามารถรับ รับหรือเข้าร่วมภารกิจได้นะครับ แล้วเลเวลที่สามารถร่วมภารกิจได้ก็ตั้งแต่เลเวลสามสิบถึงแปดสิบนะครับ จะได้รับเหรียญ ส่องประกายระดับต่ำ แล้วก็แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้ระดับกลาง แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบก็จะเป็น ระดับสูงนะครับ กิจกรรมก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็แค่เข้าไปที่โซยัง แล้วก็รับภารกิจ เลเวลสามสิบนะครับ เหรียญส่องประกายโซยังนะครับ แค่รับภารกิจ แล้วก็ยืนยัน แล้วก็ รับ แล้วก็ได้เหรียญครับ เพียงแค่ เราได้ล็อกอินนะครับ มันก็ได้เหรียญมาเลยครับ ระดับต่ำครับ ผมก็อยู่ในช่วงเลเวลสามสิบถึงแปดสิบนะครับ ก็ผมเวลหกสิบเอ็ด ครับ เพียงแค่คุณล็อกอินทุกวันนะครับ จนถึงวันนู้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถ นำ นำ อ่า เหรียญที่ได้นะครับ ไปแลกกับ เอ็น พี ซี ช่างสัญลักษณ์นะครับ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ในแมปของ ออนบันนะครับ นี่เลยครับ คนนี้เลย เราไม่ต้องจำเป็นต้องเดินไปนะครับ หรือว่าเดินไปเดินไปก็ได้ครับ เพื่อไปเห็นหน้าตาเขาสักหน่อย ว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ไปดูไปดูไปดูกัน ไปดูกันเลยครับ ผมขอเดินแบบช้าๆ ชมวิวของพักออนบันไปพลางๆนะครับ มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ เราต้องสะสมเหรียญให้ครบนะครับ เพื่อจะแลกของรางวัล ของรางวัลก็มี หลากหลายเลยครับ ผมจะแปะเอาไว้ ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับรางวัลจะเป็นอะไรบ้าง สำหรับการแนะนำกิจกรรมดีๆวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ